คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้รายการของเราเคยนำเสนอการปลูกพืชชนิดต่างๆแซมในสวนยางพารามาหลายชนิดแล้วนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งไอเดียดีๆค่ะโดยเฉพาะการปลูกผักกูดในสวนยางพาราของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสตูลปลูกมาสิบกว่าปีตอนนี้รายได้เข้ากระเป๋าทุกวันเลยแหละค่ะ นี่คือผักกูดกอใหญ่เขียวชอุ่มอยู่บริเวณใต้ต้นยางพาราเป็นของนางระวินวลโยมนะคะเป็นชาวสวนยางวัย ห้าสิบสอง ปีแล้วก็เป็นเจ้าของสวนผักกูดวังสายทองจังหวัดสตูลแห่งบ้านวังนาในตำบลน้ำผุดอำเภอละงูนั่นเองค่ะ นางระวิเล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นสวนผักกูดที่ให้ผลผลิตดีขนาดนี้เนี่ยก็ใช้เวลาลองผิดลองถูกจนสามารถปลูกผักกูดมานานถึง สิบเอ็ด ปีบนเนื้อที่ หก ไร่สร้างรายได้หลักให้แก่ครอบครัวค่ะ ส่วนแนวคิดการปลูกผักกูดในสวนยางพาราเกิดจากพื้นที่นี้ค่ะอยู่หลังเขาน้ำตกซึ่งเป็นป่าต้นน้ำก็เลยทดลองซื้อพันธุ์ผักกูดเนี่ยมาปลูกดู ห้าสิบ ต้นเลือกปลูกสายพันธุ์ผักกูดยอดร้อนนะคะคุณผู้ชมคือผักกูดเนี่ยมีสองสายพันธุ์ก็คือมีพันธุ์ยอดร้อนกับยอดดำแต่ที่นี่เลือกปลูกพันธุ์ยอดร้อนจนปัจจุบันเนี่ยขยายพันธุ์ผักกูดแซมในสวนยางพาราแล้วจำนวน หก ไร่ดูแลด้วยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีให้น้ำสองวันต่อครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมงค่ะ โดยในทุกๆเช้านะคะนางระวินะคะก็จะมาพร้อมกับนางสาวรุ่งไพลินเป็นบุตรสาวที่เรียนจบครูมานะคะแต่ว่าเลือกกลับมาบ้านค่ะแล้วก็มาทำเกษตรกรรมตามรอยคุณแม่เพราะว่าเห็นว่ามีรายได้ดีกว่าการประกอบอาชีพครูซะอีก โดยนางสาวรุ่งไพลินนะคะก็จะช่วยมาเก็บผักกูดค่ะแล้วก็มาช่วยดูแลช่องทางการตลาดตามสไตล์คนรุ่นใหม่นะคะกลุ่มลูกค้าหลักนะคะก็จะมีตามรีสอร์ทชุมชนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็มาซื้อผักกูดที่นี่นะคะ เขามีราคาขายส่งด้วยคุณผู้ชมขายส่งเนี่ยเขาขายได้วันละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นราคาขายปลีกเนี่ยอยู่ที่กิโลละ สามสิบห้า บาทรวมๆรายได้ต่อวันประมาณ สามพัน บาทเลยละค่ะ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะอยากจะมาเที่ยวชมสวนนะคะก็ติดต่อตามแฟนเพจสวนผักกูดวังสายทองจังหวัดสตูลได้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ผักกูดที่นี่ออกผลมาสวยมากๆเลยค่ะเขียวชอุ่มไปทุกที่เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ